สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักกับโครงการทางด่วนสายแรกของประเทศลาวกันดูนะคะ เป็นความร่วมมือของลาวกับจีนค่ะ ซึ่งสร้างเสร็จก่อนกำหนดถึง หนึ่ง ปีนะคะ ตามแผนเนี่ยทางด่วนสายนี้จะเสร็จและเปิดให้ใช้บริการประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ตอนนี้เปิดใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ และทำไมทางด่วนสายแรกของสปป.ลาวนะคะ ถึงเลือกเป็นเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็น เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดกันในคลิปค่ะ ทางด่วนสายแรกของสปป.ลาวก็เปิดใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจะมีต้นทางอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ไปจนถึงเมืองบ่อเต็น แขวงหลวงน้ำทา ใกล้กับชายแดนที่ติดกับมณฑลยูนานนะคะ ของประเทศจีน การก่อสร้างเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกันนะคะ คือจากนครหลวงเวียงจันทน์ถึงวังเวียง ซึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระยะที่สอง จากวังเวียงถึงหลวงพระบาง และระยะที่สาม คือจากหลวงพระบางถึงอุดมไซ โดยทางด่วนระยะแรกนะคะ นครหลวงเวียงจันทน์ถึงวังเวียงเนี่ย เป็นการลงทุนของกลุ่มบริษัทก่อสร้างจากมณฑลยูนาน ในรูปแบบ บี โอ ที นะคะ หรือ Build Operate Transfer ก็คือรัฐเนี่ยให้เอกชนลงทุนก่อสร้างแล้วก็เปิดให้บริการ โดยมีสัญญาสัมปทานนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยสัญญาสัมปทานอยู่ที่ ห้าสิบ ปี เมื่อหมดอายุสัญญาสัมปทาน โครงการก็จะถูกโอนกลับมาเป็นของรัฐ โดยรัฐบาลลาวร่วมถือหุ้นด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โครงการเริ่มก่อสร้างในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช้งบประมาณก่อสร้างราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ รูปแบบถนนนะคะ ก็เป็นขนาด สี่ ช่องทางจราจร ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งสอง กิโลเมตรนะคะ เขตทางกว้าง ยี่สิบสาม เมตร ลักษณะก็จะเป็นรั้วกั้นตลอดเส้นทางนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนและสัตว์ข้ามผ่านไปมาได้ ก็เหมือนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองประเทศต่างๆ จุดเริ่มต้นของถนนสายนี้อยู่ที่ถนนสาย สิบสาม เหนือที่บ้านสีเกิด เมืองนาทรายทอง นครหลวงเวียงจันทน์ ห่างจากนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร โดยแนวเส้นทางส่วนใหญ่ก็จะขนานกับโครงการของทางรถไฟลาวจีนนะคะ ไปผ่านที่บ้านนาซอน บ้านบัว บ้านสกา เมืองโพนโรง ลอดอุโมงค์ภูพระ อุโมงค์ขาออกมีความยาว แปดร้อยสี่สิบห้า เมตร อุโมงค์ขาเข้ายาว แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร กว้าง สิบจุดห้าศูนย์ เมตร สูง ห้า เมตร จากนั้นก็เข้าสู่เมืองหินเหิบ ข้ามแม่น้ำลิก ผ่านบ้านท่าเฮอ ข้ามแม่น้ำซอง ไปสิ้นสุดลงที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์นะคะ มีวงเวียนทางเข้าออกทั้งหมด เจ็ด จุด คิดค่าผ่านทางตลอดเส้นทางเนี่ย หกหมื่นสองพัน กีบ ก็ช่วยร่นระยะทางแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับถนนสาย สิบสาม เหนือ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นถนนที่มีเพียง สอง ช่องทางจราจร สำหรับความคืบหน้าของโครงการระยะที่สองนะคะ ของทางด่วนจากวังเวียงไปหลวงพระบางเนี่ย ก็ได้เปิดเผยออกมาว่าเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา รัฐบาลลาวได้อนุมัติแผนการสร้างทางด่วนช่วงวังเวียงถึงหลวงพระบางไปแล้ว แต่ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าจะเริ่มต้นก่อสร้างเมื่อไหร่ เส้นทางระยะที่สองนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเก้า กิโลเมตร เป็นทางด่วนเชื่อมแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม สอง จุดของลาวเลยนะคะ ก็คือวังเวียงกับหลวงพระบาง ตามเส้นทางปกติการเดินทางจากวังเวียงขึ้นไปยังหลวงพระบางเนี่ย ต้องใช้เวลานาน และเป็นเส้นทางที่ลำบากพอสมควร โดยเฉพาะเมื่อพ้นจากวังเวียงผ่านเขตกาสีขึ้นไปยังภูคูน ก่อนจะเข้าหลวงพระบางนะคะ เป็นทางโค้งคดเคี้ยวบนดอยสูง ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ส่วนระยะอื่นๆนะคะ ของโครงการทางด่วนลาวจากเวียงจันทน์ไปถึงบ่อเต็นเนี่ยยังไม่ได้สรุปออกมาชัดเจน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจุดเริ่มต้นของโครงการทางด่วนสายนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะมีแนวคิดสร้างทางด่วนจากบ่อเต็นมาเวียงจันทน์นะคะ ก็ได้มีการสร้างเส้นทางสาย อาร์ สาม เอ อยู่แล้ว ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากลุ่มน้ำโขงตอนกลางมาก่อนนะคะ เส้นทางนี้เนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตร จุดเริ่มต้นอยู่ที่เมืองบ่อเต็น ปลายทางอยู่ที่เชิงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ เมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะคะ ตรงข้ามอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย สร้างเสร็จและก็เปิดใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ที่บ่อเต็นเมืองต้นทางเนี่ยรัฐบาลลาวได้กักที่ดิน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ให้สัมปทานแก่นักลงทุนสร้างเป็นเมืองใหม่นะคะ เดิมเนี่ยผู้ที่ได้สัมปทานเป็นบริษัทจากฮ่องกง สร้างเป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะขึ้น เรียกว่าบ่อเต็นแดนคำ ภายในจะประกอบด้วยคาสิโนและศูนย์บันเทิงครบวงจรนะคะ เปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่หลังจากเปิดได้ไม่นานเนี่ยก็เกิดปัญหาขึ้นภายใน ทำให้รัฐบาลเนี่ยยึดสัมปทานกลับคืนมา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลลาวก็ได้ให้สัมปทานที่ดินแปลงนี้กับกลุ่มบริษัทยูนานไหเฉิงไปทำต่อนะคะ แล้วทางยูนานไหเฉิงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อโครงการมาเป็นเขตเศรษฐกิจเฉพาะบ่อเต็นแดนงาม ตั้งบริษัทพัฒนาเขตเศรษฐกิจเฉพาะบ่อเต็นลาวขึ้นมา เป็นผู้ดำเนินการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นศูนย์การค้านะคะ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครบวงจร ปัจจุบันเนี่ยการก่อสร้างต่างๆในเขตเศรษฐกิจเฉพาะบ่อเต็นแดนงามก็เรียกว่าเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ มีนักลงทุนจากจีนไปเปิดห้างร้านเปิดบริษัทหลายแห่ง มีคนจีนคนลาว และชาวต่างประเทศอื่นๆเนี่ยเข้าไปอาศัยและก็ทำงานในพื้นที่มากกว่า สี่พัน คนแล้ว ตามแผนของบริษัทพัฒนาเขตเศรษฐกิจเฉพาะบ่อเต็นลาวนะคะ จะสร้างเป็นศูนย์การค้า เป็นคลังสินค้า แล้วก็เป็นร้านค้าปลอดภาษี ศูนย์จำหน่ายสินค้านำเข้าส่งออก ท่าเรือสถานีรถโดยสารระหว่างประเทศ โรงแรม ร้านอาหาร จุดชมวิว แล้วก็สวนสาธารณะนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็จะมีอายุสัมปทานอยู่ที่ ห้าสิบ ปีค่ะโดยภาพรวมนะคะ หากทางด่วนสายเหนือ เวียงจันทน์ถึงบ่อเต็นสร้างครบหมดทุกช่วงเรียบร้อยแล้วเนี่ย การเดินทางโดยรถยนต์จากนครหลวงเวียงจันทน์ขึ้นไปยังชายแดนลาวจีนที่เมืองบ่อเต็น จากที่เคยเดินทางกันข้ามวันข้ามคืนนะคะ ก็จะเหลือเวลาเพียง ห้าชั่วโมงครึ่งเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทางเวียงจันทน์เนี่ยได้อนุญาตให้บริษัทพัฒนาเขตเศรษฐกิจเฉพาะบ่อเต็นลาว เข้ามาสำรวจความเป็นไปได้ที่จะนำที่ดินประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำซอง บริเวณบ้านห้วยสะเง่า บ้านภูดินแดง และบ้านปากเปาะเมืองวังเวียงนะคะเพื่อจะพัฒนามาเป็นเขตท่องเที่ยวทางธรรมชาติแบบยั่งยืน รองรับการเติบโตของวังเวียงที่กลายเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของลาวในอนาคต โดยก็ได้เซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู กันเป็นที่เรียบร้อยในปีเดียวกันนะคะ ในนามบริษัทพัฒนาเมืองใหม่วังเวียงลาวซึ่งขณะนี้ก็มีการเริ่มก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานไปแล้วนะคะ จากนั้นก็จะสร้างเป็นสวนสนุกเป็นร้านค้าปลอดภาษี ตั้งเป้าหมายว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มายังวังเวียงได้ปีละ เก้า ล้านคน สร้างงานให้แก่ชาววังเวียงได้ถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ตำแหน่งค่ะกลุ่มบริษัทยูนานไห่เฉิงนะคะ ก็ได้ปักหมุดพัฒนาวังเวียง ซึ่งก็เป็นเหมือนหัวใจของการท่องเที่ยวของลาว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยยูนานไห่เฉิงเองเขาก็มีโครงการเขตพัฒนากวมรวมไซเซถานะคะ นิคมอุตสาหกรรมแห่งเดียวของจีน ตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่นะคะ ใจกลางเมืองหลวงของลาว ช่วงรอยต่อระหว่างเมืองไซเซถากับเมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทร์ โดยโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับบริษัทอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาตั้งโรงงานภายในพื้นที่นิคม แล้วก็พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขนส่ง และพัฒนาที่อยู่อาศัย ซึ่งคาดว่าโครงการทั้งหมดจะเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นเผิงกับนายบุญยังวรจิตนะคะ ก็ร่วมกันยืนยันต่อสาธารณะถึงความสำคัญของเขตพัฒนากวมรวมไซเซถา ระบุว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศเนี่ยเห็นพ้องกันว่าจะต้องผลักดันโครงการนี้ให้เป็นผลสำเร็จค่ะ จุดเริ่มต้นของทางด่วนเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่จะอำนวยความสะดวกให้แก่เงินทุนจากจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ หลั่งไหลลงมาในลาวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มมากขึ้น รายละเอียดของโครงการต่างๆที่กล่าวมานะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะอ่านเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ตามลิงก์ที่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าท่านชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ